สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 5 ธันวาคม 2568 แจ้ง 2 ข่าวผู้สูงอายุครับ ข่าวที่ 1 ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เพจ Facebook สมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งเป็น Facebook ของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ วันนี้โพสต์ข่าว บอกว่า 6 เสาหลักสุขภาพดีเพื่อคุณภาพชีวิต คนทุกวัย ปี 2576 Super Age Society ก็คือสังคมผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุจะมีมากถึง 30% ของประชากรทั้งหมด ท่านบอกว่าสุขภาพดีเริ่มต้นวันนี้กินดีขยับดีใจสบายนอนดี เลี่ยงสารอันตรายและ สัมพันธ์มีความสัมพันธ์ดีนะครับ ก็จะอ่านที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้โพสต์ Facebook วันนี้นะครับ ท่านบอกว่า ผมได้พูดคุยกับพี่น้องผู้สูงอายุในพื้นที่อีกครั้ง ประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วตั้งแต่ปี 2566 เรามีผู้สูงอายุถึง 13 ล้านคนหรือ 20% ของประชากร และอีกไม่นานเราจะเข้าสู่ Super Age Society หรือว่าสังคมผู้สูงอายุที่มีผู้สูงอายุเกิน 30% ในปี 2576 สิ่งที่ผมให้ความสำคัญคือคุณภาพชีวิตของคนทุกวัย การสร้างสุขภาพที่ดีต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วย 6 เสาหลักของ เวชศาสตร์วิถีชีวิต ที่จะทำให้พี่น้องทุกคนแข็งแรง มีอายุยืนยาวและมีสุขภาพดีซึ่งได้แก่ 1. อาหารดี กินเป็นไม่ป่วย เน้นอาหารหลากหลายเช่นอาหารจากพืช โปรตีนจากปลา ลดอาหารหวาน มันเค็ม คุมน้ำหนักให้เหมาะสม เสาหลักเสาที่ 1 คืออาหารดีนะครับ กินเป็นไม่ป่วย เสาหลักเสาที่ 2 ก็คือการออกกำลังกาย ขยับให้สม่ำเสมอ เดิน ยืดเหยียดออกแรงพอเหมาะ ร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวัน เสาหลักที่ 3 จัดการความเครียด ทำกิจกรรมที่ทำให้ ใจสบาย เช่นเลี้ยงสัตว์เล่นดนตรี ทำงานศิลปะนั่งสมาธิ เสาหลักที่ 4 นอนหลับคุณภาพ เข้านอนเป็นเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เสาหลักที่ 5 หลีกเลี่ยงสารอันตรายงดบุหรี่ ลดแอลกอฮอล์ ลดพฤติกรรมสิ่งต่างๆนะครับ เสาหลักที่ 6 ความสัมพันธ์ที่ดี มีเพื่อน มีสังคม มีครอบครัวที่คอยดูแลกัน สุขภาพใจก็แข็งแรงไม่แพ้ร่างกาย นายสมศักดิ์เทพสุทินโพสต์ว่า ผมเชื่อว่านอกจากระบบสุขภาพที่ดีแล้ว ถ้าเราวางรากฐานการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพให้ถูกต้องสำหรับคนทุกช่วงวัย จะเป็นการติดกระดุมเม็ดแรก ที่ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีของท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านโพสต์ข่าว มายัง พี่น้องผู้สูงอายุทุกคนทุกท่าน และคนทุกวัยนะครับ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ 6 เสาหลักในการทำให้มีสุขภาพดีครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวผู้สูงอายุ ข่าวที่ 1นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ข่าวที่ 2 ครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนธันวาคม 2568 โอนเข้าบัญชีที่เคยรับทุกเดือนนั่นแหละครับ เดือนนี้ได้รับวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ โดยปกติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือน ถ้าวันที่ 10 เดือนใดเป็นวันหยุดราชการก็โอนก่อนวันที่ 10 โอนวันทำการก่อนวันที่ 10 นะครับเดือนนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2568 เป็นวันหยุดราชการเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ กรมบัญชีกลางก็โอนในวันที่ 9 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันทำการนะครับ 9 ธันวาคม ผู้สูงอายุยังรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตราเดิมนะครับ 600 700 800 1,000 ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ ผู้สูงอายุก็รอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 9 ธันวาคม 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ